สวัสดีทุกคนค่ะ ครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ เช้าวันที่อะไรวะ ที่ 9 เดือน เมษา 2568 นะ อุ้ยตาย เปิดอันนี้ก่อน ทำความสะอาดไมค์ก่อน สวัสดีทุกคนครูมาแล้วลูกมา วันนี้นะคะเป็นคอนเทนต์พิเศษที่แบบว่าเข้ากับยุคนี้เลยก็คือ New Earth นะคะ พวกเราจะได้กำลังใจจากไลฟ์นี้นะคะ พวกเราจะ เดี๋ยวนะครูติดไมค์ดีๆก่อน พวกเราจะรู้สึกว่า พวกเราพร้อมนะคะ พร้อมเข้าสู่โลกใบใหม่ โอเคอย่างนี้ละกัน คุณยาย นี่มานงสวัสดีค่ะ
เอาไหม
ยายเอาตังมาให้
นี่ก็ได้เจ้า
มาเอาตังยายเอาตังมาให้ แม่ตังค่าอะไรคะ
พี่จะแลกของแม่อ่ะ
โอเค งั้นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวแลกกันทีหลัง
แล้วแม่จะมาเมื่อใดหมูเนอะแม่ไปมันส่ง
ที่บอกอ่ะเหรอ ที่บ้านชื่อ
นั่นสุบา
ลุงอ่ะเหรอ อ๋อ โอเค แม่เอาตังมาให้แต่เช้า หอม
เรียนกับทอดกันดีๆเอาตรงนี้
เอาสรุปให้ลูกกินไข่เจียวใช่ไหม ให้ติ๋มจ๋าไปเจียวให้ใช่ไหม ได้ ทุกคนแม่เอาตังค์มาให้ครูแต่เช้าเลยนะคะ ในตาครูไม่ใช่ปึกละร้อยเอ้ยปึกละหมื่นนะเว้ย เป็นปึกละแสน
โอเคค่ะ
อ่ะมา วันนี้รับเงินรัวๆเลยนะคะ วันนี้มากับคอนเทนต์นะคะ เราจะปรับตัวอย่างไรในการที่โลกของเรา
เอาผ้ามาออก
ค่ะ จะไลฟ์สดจบก่อนค่ะ
ไม่ใช่
วางโต๊ะหน้าบ้านค่ะ ลูกศิษย์คงจะงง อีปี้มึงมาอู้กับแม่มึงแล้วก่อนมึงก็มาตั้งกองไลฟ์แม่ อีปี้มาแพ้มาก่อนมึงเรียกตังก่อนกินข้าวไงแล้วยังจะได้ไลฟ์กี่โมงคุณยายไปปุระ วันนี้ยายมีธุระนะคะ จะรีบไปก็เลยรีบมาบอกนะคะ มาแบบมาบรีฟงานว่างั้นนะคะ เตรียมตัวพร้อมสู่โลกใหม่ ทุกคนรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของโลกใหม่ไหม ทุกคนรู้ไหมว่าพี่ตุ้มเตรียมพวกเรามาตั้งแต่6เดือน7เดือน10เดือนที่แล้วแล้วรู้ตัวปะเนี่ย พี่ตุ้มบอกตลอดเลยเนาะเฮ้ยโลกเราไม่เหมือนเดิมนะ มันจะพัฒนา ไปสู่โลกใหม่ มันจะปรับนะคะ ทุกอย่างมันเหมือนกับ เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในโลกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเตือนว่าแผ่นดินไหว เมื่อวานมีข่าวอะไรนะคะภูเขาไฟระเบิด แล้วก็ มีสงครามการค้านะและอาจจะก่อตัวอาจจะนะลูกนะอาจจะก่อตัวกลายเป็นสงครามที่ใหญ่ขึ้นอันนี้ครูไม่รู้หรอกครูพูดไปอย่างนั้นแหละครูพูดไปเพราะว่าครูรู้อะไรบางอย่างที่พวกเราทุกคนจะต้องปรับตัวเราจะอยู่แบบเดิมไม่ได้นะเราจะใช้ชีวิตแบบเดิมพฤติกรรมแบบเดิมไม่ได้วันนี้ครูจะบอกค่ะว่าถ้าโลกใหม่มันมาแล้วเราจะอยู่ให้รอดอย่างไรในยุคใหม่วะคนที่ไม่ปรับตัวอยู่ไม่ได้นะ คนที่ใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ไม่ได้คนโลภโมโทสันคนที่ อยากจะเอาชนะค้าคานอยากจะเป็นใหญ่อยากจะฮุบโลกอยู่ไม่ได้ค่ะคอยดูไปนะคะมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขาขมวดปม กรองอะค่ะคัดกรองนะคะโลกใบนี้ ที่ครูบอกว่าโลกใหม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะย้ายไปอยู่โลกอีกใบหนึ่งไม่ใช่มันเป็นโลกใบเดิมค่ะแต่ว่าความ พลังงานของโลกนะคะพลังงานของโลกมันเปลี่ยนไปทีนี้เนี่ยเมื่อพลังงานของโลกมันเปลี่ยนเพื่อสลัดอะไรบางอย่างที่เป็นคลื่นไม่ดีที่เป็น จิตวิญญาณด้านต่ำ ลงหรือออกไปมันจะเหลือแต่โลกใหม่มันจะเหลือแต่โลกใหม่ที่เป็นโลกที่พร้อมสำหรับคนที่ปรับตัวนะคะปรับตัวได้อยู่เท่านั้นอยู่ได้เท่านั้นถ้าใครไม่ปรับตัวเตรียมตัวค่ะบุยบุยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อันนี้แค่เริ่มต้นนะจ๊ะให้น้ำจิ้มนะจ๊ะแผ่นดินไหวคราวนี้ก็คือมาเลยเว้ยคุณรู้เลยมาเลยเว้ยสิ่งที่พวกเราจะต้องทำคือยิ้มรับนะคะไม่ใช่กลัวรับและสั่นรับโนโนค่ะ เราจะต้องรู้ว่าโลกใหม่เขาต้องการคนแบบไหนเราต้องรู้ว่าเราจะปรับตัวอย่างไรเพื่ออยู่ในโลกใหม่ได้อย่างมีความสุขนะคะ โลกใบใหม่ของเราเนี่ยเหมือนที่ครูบอกนะคะมันเป็นโลกใบเดิมมันไม่ได้เราไม่ได้ไปย้ายไปอยู่นอกโลกเรายังคงอยู่โลกใบเดิมแต่เขาจะผลัด เปลี่ยน เขาเรียกว่า พัดวิวัฒนาการผลัดแล้วก็เปลี่ยนนะคะเอาอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติผู้คนสัตว์โลกอะไรอีกเยอะแยะมากมายให้มันเปลี่ยน เวลามันถึงเวลาเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตามถ้าเราไม่เปลี่ยนตามเราจะตกโลกตกโลกแปลว่าอะไรคะอยู่ไม่ได้เครียดกังวลกลัวกูกลัว สภาวะแห่งความกลัวเป็นไง สั่นสะเทือนสภาวะแห่งความกลัวก็คือเฮ้ยใจบดีเฮ้ยอันนั้นก็ข่าวอันนั้นก็แม่อันนี้ก็บดีและอันนี้เศรษฐกิจก็บดีทุกคนรู้สึกโดนลุมเล้าไหมช่วงนี้ เนาะอะไรก็ไม่รู้อะ แต่มันเป็นจริงๆนะทุกคนไม่มีใครหลอกเรามันเป็นจริงๆ ถ้าเราอยากจะอยู่โลกใหม่อันดับแรกเลยสิ่งแรกเลยทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะครูก็มาถึงครูก็เอาเลยเนาะ ครูก็มาได้แชร์ได้อย่างสักอย่างครูก็จะสอนแล้วแหมลงองค์ลงละในจุดนี้นิ่มอนมนิดนิ่มอนงนิดกมลพัชรีประกายหญิงออมคอเลสสุดใจสวัสดีทุกคนลูกนะคะครูขออนุญาตแชร์ก่อนเดี๋ยวเราไปกันยาวๆนะลูกนะ เรื่องนี้ต้องบอกพวกเราไม่บอกไม่ได้นะคะเพราะว่าพวกเราเป็นสายกฎจักรวาลกฎแรงดูดซึ่งเรามาถูกทางแล้ว อ่ะครูขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะตามมาเรียนกัน คันค่ะ
22 23
อ่ะอนุญาตให้ปรับแอร์อ่ะ ไม่ซุบซิบกัน กูไม่มีสมาธิเรียนกูหนาวปรับซะก่อนลูกเอ้ยมา
มันจะไออะมันเย็น
รีโมทเองอยู่อ๋อมันเอารีโมทไปละมาจิบน้ำก่อน อ่ะมาข้อแรกก่อนนะคะถ้าเราสามารถยกพลังงานนะของเราให้ควบคู่กับพลังงานของโลกใหม่ได้เพราะว่าครูบอกแล้วว่ามันจะผลัดเปลี่ยนนะวิธีการยกพลังงานครูสอนพวกเราตั้งแต่ น่าจะเกือบปีแล้วเนาะที่เรามานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิไม่แปลกใจหรอกครูพี่ตุ้มเกิดอะไรขึ้นมานั่งสอนกฎจักรวาลนั่งสวดมนต์ครูรู้ครูเป็นผู้มาก่อนการ ครูรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครูกำลังยกระดับพลังงานของพวกเราทุกคนจากเมื่อก่อนทำไมคะขี้บ่น ขี้บ่นแล้วมีอะไรอีกขี้โมโหขี้หงุดหงิดอะไรอีกขี้ทั้งหลายอ่ะขี้นินทาขี้อะไรอีกคะขี้กังวลขี้สงสัยขี้กลัวไหมกลัวเงินหมด กลัวไปหมดบ่นไปหมดเศร้าเครียดร้องไห้ ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลื่นลบๆแต่พอเราถูกยกพลังงานยกระดับพลังงานขึ้นมานะคะครูเตรียมพร้อมพวกเราประมาณเกือบปีแล้วนะคะสำหรับลูกเพจครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตแล้วก็พวกเราพี่น้อง 4L ที่นี่นะคะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเรียนรู้อะไรคือกฎจักรวาลกฎแรงดูดเคยสวดมนต์ไหมสวดมนต์เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ที่บ้านก่อนนอนเนี่ยเคยสวดไหมเราไม่เคยเนาะนี่คือวิธีการยกระดับข้อแรกนะคะ ถ้าเรายกระดับพลังงานของเราขึ้น ให้จูนกับความมั่งคั่งของอนันตจักรวาลแห่งนี้เราก็จะสามารถอยู่ต่อในจักรวาลแห่งนี้ได้นะคะวิธีการยกจักรวาลนะคะเราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของโลกใหม่ โลกใหม่เป็นอะไรคะ AI อีกหน่อยมันไม่ใช่ AI นะคะเป็น RI ครูไปอ่านเขาเรียกไม่ได้เจตนาว่าจะไปฟังอ่ะนะพอครูศึกษาเรื่องของNew Earth นะคะมันก็จะมีแบบนวัตกรรมที่มันจะเกิดมันกำลังพัฒนาเว้ยเช่น ลิฟต์จากประเทศจากโลกเนี่ยไป อยู่ดาวอังคาร ดูว่ามันล้ำไหมแต่ตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะมันรู้แล้วว่าจะทำยังไงมันกำลังหา วัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมนุษย์อะค่ะสมมติรุ่นเราตุยไปแล้วอีกประมาณสมมตินะครูคิดว่าอีก48 ปีหลังจากนี้ไอ้นุ้ยอายุเท่าไหร่ถ้าหลังจากนี้48ปี
60 บาท
68 60 60กว่า ก็แก่ง่อมใกล้ตุยแล้วเนาะครูไปละพี่นุ้ยไปยัง อีก48ครูไปละ bye bye พี่น้องไปยัง
ไม่อยู่เลยค่ะ
สงสัยไม่อยู่กันสักคนอีก48ตอนนี้ครูพี่ตุ้ม50พ่อแม่มึง98ปีกูตุยก่อนละ bye bye กูไม่อยู่ละ
100 ปีพอดีอะ
<laughs> พี่นุ้ย100ปีพอดีเขาบอกว่า100ปี40,000วันอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นปกติของอายุมนุษย์นะที่จะอยู่ประมาณ100ปีแต่ความเป็นจริงถึงทุกคนไหม ทำไมมันไม่ถึงวะ โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุอุบัติภัยอุบัติภัยก็คือแผ่นดินไหวน้ำท่วมเอ่ยใด อุบัติเหตุอุบัติภัยรวมหมดเลยรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บโรคมะเร็งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยคุยกับหลวงปู่ เรียนกับหลวงตาม้าหลวงตาม้าจะบอกที่จริงอ่ะเราพกอายุมา100ปีไม่อยู่ถึงวะ <laughs> เพราะมันเจออย่างเงี้ยอาหารการกินอากาศเป็นพิษอะไรเงี้ยมันก็จะลดทอนบั่นทอนชีวิตเราลงเรื่อยๆอีกหน่อยเขาจะส่งลิฟต์ค่ะจะมีลิฟต์ค่ะ จากประเทศจากโลกเราเนี่ยค่ะไปดาวดวงใหม่ตอนนี้อีลอนมัสก์กำลัง <laughs> วางแผนที่จะย้ายมนุษย์โลกหนูว่าเป็นไปได้ปะล่ะ เพราะโลกอยู่บ่ได้แล้วอีเฮ้ย โลกจะอยู่บ่ได้แล้วร้อนรนวุ่นวายวุ่นวือตีกันฆ่ากันไม่พอแผ่นดินไหวอะไรครูไม่ได้พูดให้กลัวนะเฮ้ยกำลังจะบอกว่าพวกเราจะยกระดับจิตยังไงอีกหน่อยมี AR คือยังไงไม่ใช่แค่ AI นะจ๊ะฝังชิปเข้าไปในมนุษย์นี่ครูพูดฟังเป็นนิทานนะลูกนะ สมมติว่า ครูคิดว่าไม่ต้องไปนั่งบังคับแบบคอมพิวเตอร์เนอะป่ะนี่ครูเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่าพวกเราอาจจะไม่ได้ศึกษาอะไรกับเรื่องพวกนี้นะ ครูก็ไม่ได้ศึกษาอะไรหรอกรู้มาเฉยๆ สมมติสั่งการฝังชิปเข้าไปไม่รู้ฝังที่ไหนสักที่ในร่างกายของคนเราแค่คิดค่ะ อีหุ่นยนต์จัดการให้ละ มี AR มี AI สั่งการด้วย ความคิดของมนุษย์ไม่ต้องไปนั่งกดคอมพิวเตอร์นะจ๊ะไม่ต้องไปนั่งกดปุ่มนะ แล้วก็ นวัตกรรมอะไรอีกหลายอย่างเลยที่มันจะแบบสุดล้ำอ่ะตอนนี้มันกำลังก่อตัวและพัฒนาพัฒนาพัฒนาจนแบบ โอ้ยแล้วกูจะอยู่ยังไงอีกหน่อย AI มากูจะมีงานทำไหมเนี่ยกูจะมานั่งติดสติกเกอร์ได้อยู่ไหมเขาคงไม่ใช้กูอย่างเงี้ยมันคือคลื่นของความกลัวที่เราสั่นสะเทือนแต่เมื่อเราปรับพลังงานของเรานะทุกอย่างมันจะเข้าคู่ทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยกูอยู่ได้ครูรู้สึกว่าครูมั่นใจว่าครูอยู่ได้ทำไมรู้ปะ เรายกระดับจิต ระดับพลังงานละ สองเราอยู่ในพื้นที่ที่ขายออนไลน์ ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครูบอกเลยว่าคนขายออนไลน์ไม่ถึง 1% พวกเราเชื่อปะ ทำไมอ่ะ คนอื่นเขาขายออฟไลน์กันฝนตกขายได้ไหม แผ่นดินไหวขายได้ไหม อะไรอีก น้ำท่วมขายได้ไหม เราชิวปะน้ำท่วมกูก็ขายแผ่นดินไหวเราขายไหม เนี่ยแปลว่าเรารู้ว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรนะอ่ะข้อต่อไปกระบวนการพัฒนาจิตใต้สำนึกถ้าเราไม่ยกระดับจิตนะคะในการพัฒนากระบวนการจิตใต้สำนึกของเราเราจะอยู่ลำบาก วิธีการที่จะพัฒนาหรือยกระดับจิตใต้สำนึกของเรามีอะไรบ้างเราทำกันอยู่ทุกวันนี้พวกเรารู้ดีหนึ่งคือ เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะรู้ว่าทุกความคิดทุกอารมณ์ความรู้สึกที่เราส่งออกไปเป็นคลื่นนะคะ vibration ที่ส่งออกไปจากยังจักรวาลเนี้ยมันจะส่งกลับมาเป็นคลื่นแบบเดียวกันนะคะทำสมาธิด้วยการสวดมนต์ด้วยการนั่งสมาธิเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณข้างในของเรานะคะ อะไรอีกที่เป็นการยกระดับขึ้นคิดดีคิดบวก อยู่ในคลื่นพลังงานดีๆไม่เอาคลื่นลบก็คือบ่นนินทาว่าร้ายโกรธเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยู่ถึงอยู่ก็อยู่ไม่นานสมมติว่าอยู่แบบรู้ตัวว่าตัวเองตกโฟลเนาะนั่งแล้วก็ <laughs> แป๊บเดียวรู้ตัวไปลันลาต่ออันนี้ไม่เป็นไร ยังคงจำกฎ17วินาทีของครูพี่ตุ้มได้ไหมคะที่ครูเคยสอนเนาะไม่ใช่กฎของครูนะกฎของอับราฮัมฮิกเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสเรื่องไหนเรื่องหนึ่งนะคะและส่งคลื่นอารมณ์ความรู้สึกผ่านเป็นความคิดกับอารมณ์ความรู้สึกออกไปเกิน17วินาทีมันจะเกิดการก่อตัว รวมตัวนะคะเป็นคลื่นพลังงานที่ไปดึงดูดอะไรก็ตามที่เราคิดรู้สึกถ้าเราร้องไห้เราจะไปดึงเหตุการณ์เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เราได้ร้องไห้พวกเราเชื่อปะเนี่ยลองร้องไห้สิวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยสลิดสำออยดราม่ากับผัวสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยร้องไห้ไม่แน่ตาอาจจะเขียวออกจากบ้านก็ได้ เข้าไงอาจจะไม่ได้กินก็ได้ลองดูมีสลิดตัวนะสลิดดก เครียดสมมตินะคะลองสมมติว่าวันนี้กูเครียดแม่งอะไรเงี้ยลองติ้งต่างดูก็ได้ จักรวาลเนี่ยเชื่อมต่อกับเราผ่านอารมณ์ความรู้สึกตอนแรกเราทำเล่นๆเหมือนแบบแกล้งเคยปะเคยแกล้งอะไรแล้วมันเป็นจริงปะแกล้งแบบแกล้งงอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงได้งอนจริง แกล้งอะไรอีกแกล้งรวยเดี๋ยวได้รวยจริง แกล้งสวยเดี๋ยวได้สวยจริงๆอะไรสักอย่างที่เราแกล้งทำเสแสร้งแกล้งทำนะคะ กด17วินาทีทำงานนะคะเมื่อไหร่ที่เกิน17วินาทีมันกำลังเริ่มทำนะแต่พอก่อตัวนะนานเป็นอะไรเอ่ย38วินาที68วินาที1นาที8วินาทีเริ่มเกิดเป็นมวลนะคะมหาศาลนะคะเหมือนสึนามิที่กวนอยู่ใต้น้ำใต้ทะเลค่ะเมื่อมันทับถมกันทุกวัน17วินาที38วินาที1นาที8วินาทีเป็นชั่วโมงค่ะนั่งร้องไห้เป็นวันเตรียมรับแรงสั่นสะเทือนเลยค่ะหลังจากนั้นมึงร้องไห้1วันเขาจะคูณให้หนูกี่เท่าคะ17วินาที1นาที38วินาทีแปลว่าจักรวาลกำลังทำงานแทนเรา ลูกใครจำได้บ้าง ทำงานแทนเรากี่ชั่วโมงนะลูก 10,000 ชั่วโมงอะไรไม่รู้อ่ะครูจำไม่ได้ ใช่ไหมใครจำได้บ้างทฤษฎีนี้ก็คือกฎ17วินาทีมันจะทำงานแทนเรานับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แต่ครูไม่ได้บอกไม่ได้หมายความว่าห้ามร้องไห้นะห้ามเศร้าห้ามเสียใจไม่เป็นไรเศร้าเสียใจร้องไห้ได้เอาให้สุดนะคะเอาให้สุดมึงจะมีเวลาของมึงอ่ะลูก1นาที10นาทีครูบอกร้องไห้ไปสมมตินะครูร้องไห้แบบเศร้า อันนี้จะบอกตามตรงเลยนะมันร้องไห้ไม่ออกว่ะตั้งแต่เรียนกฎจักรวาลอ่ะมันรู้สึกอะไรมันก็ไม่ทุกข์ว่ะมันไม่อยากร้องไห้อ่ะหนูเรียนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวหนูจะรู้สึกแบบครู ไม่รู้จะร้องไห้ทำพระแสงอะไรวะปัญหาอะไรเข้ามาก็ชิลกูแก้ได้แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงมันจำเป็นต้องร้องไห้ก็ร้องให้สุดเลยแล้วรีบปาดน้ำตาแล้วไปต่อ อย่าให้มันเกินมากกลายเป็นวันเป็นเดือนมึงร้องไห้ทั้งเดือนเตรียมรับแรงกระแทกจากอารมณ์ความรู้สึกที่เราร้องไห้ทั้งเดือนนะมันจะกลับมาเป็นแบบนั้นนะคะข้อต่อไป สวัสดีทุกคนครูไม่ได้ทักนะคะครบทุกคนขออภัยด้วยนะข้อต่อไปนะคะเราจะต้องมีการฝึกจิตให้ตื่นรู้ฝึกจิตให้ตื่นรู้ก็คือเข้าไปคุยกับจิตใต้สำนึกข้างในของเราผ่านการ อารมณ์ดีผ่านการเวลาเราทำสมาธิเนี่ยเรานั่งเงียบๆแล้วรู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า รู้ว่าเรากำลังหายใจออก พวกเราคิดตามครูนะ แค่เราหยุดแป๊บเดียวนะแล้วโฟกัสลมหายใจเราจะเห็นตัวเอง เราจะรู้ถึงความคิดของตัวเองใช่ไม่ใช่ ทุกวันนี้ถ้าเราไม่หยุดคิดไม่หยุดพูดไม่รู้สึกไม่หยุดแบบกระทำอะไรบางอย่างหรือคิดพูดทำรู้สึกอย่างเงี้ยพวกเราจะเห็นไหมจิตวิญญาณข้างในของเราอะเห็นปะเห็นความคิดตัวเองไหม ไม่เห็น ขนาดหยุดเงียบๆความคิดมันยังแล่นมาเลยจริงไหมจริง เขาบอกว่าในหนึ่งวันเนี่ยมนุษย์จะคิดประมาณ 70,000 80,000 เรื่องเยอะไหม แต่เราได้หยุด ได้วางความคิดลงช่วงเวลาขณะเวลาที่เราวางความคิดลงไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราสวดมนต์หรือนั่งสมาธิก็ตามเหมือนเราเข้าไปคุยกับจิตตัวเนี้ยเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราคนข้างในของเราเนาะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นทุกคนว่าทุกคนเข้าใจตัวเองมากขึ้นไหมว่าเราต้องการอะไร ดีละค่อยๆเรียนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะฝึกจิตให้ตื่นรู้โดยการสวดมนต์นั่งสมาธิคิดบวกตีบวกอารมณ์ดีมีความสุขอะไรอีกคะ เชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่งเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่งผ่านอารมณ์และความรู้สึกของเราไม่เบียดเบียนโลกอ่ะแล้วทีนี้ครูจะบอกว่าหลังจากนี้ไปเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร หยุดพฤติกรรมฟุ้งเฟ้อฟุ้งเฟ้อคืออะไรคะ ใช้เงินไปเรื่อย อะไรนะลูก ฟุ่มเฟือยก็ฟุ่มเฟ้อก็ฟุ่มเฟือยเนาะ ช้อปปิ้งทุกวัน มองใครดีวะ เงินเดือนก็ไม่มีตังค์อ่ะเงินเดือนก็ออกทุกวันหนูก็เลยช็อปทุกวัน แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะต้องหยุดพฤติกรรมพวกนี้และเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราใช้เงินไม่คุ้มค่าเราไม่เห็นค่าของเงินหรือเห็นค่าของเงินน้อยจนเกินไปเอาอารมณ์ความรู้สึกตัวเองเป็นใหญ่นะคะพวกแบรนด์เนมพวกอะไรอย่างเงี้ยครูไม่เอาเลยนะครูคิดจะเปลี่ยนรถค่ะแต่พอมีสัญญาณเตือนบึ้มขึ้นมาครูบอกถึงเวลาแล้วเว้ย ครูไม่ได้รอเขานะแต่เขามาอยู่แล้วยังไงครูก็รู้ว่าเขามาพอแผ่นดินไหวปุ๊บครูเอาความคิดที่จะเปลี่ยนรถอะค่ะพับไปเลยถ้าครูเปลี่ยนรถปุ๊บนะครูอาจจะเสียตังค์อีกประมาณ 1.5 ล้านซื้อรถใหม่มาป้ายแดงครูจะตื่นเต้นได้กี่วันลูก ครูว่าเต็มที่เดือนหนึ่งจริงปะลูบไล้รถเช็ดรถล้างรถครูจะตื่นเต้นอยู่แค่นี้หลังจากนั้น ครูอาจจะโพสต์รูป กับรถใหม่ป้ายแดงของครู ยินดีต้อนรับลูกรักจักรวาลขนเงินขนทองให้แม่ ครูจะดีใจหัวใจพองโตแล้วทุกคนจะบอกว่าโอ้โหยินดีด้วยค่ะครูไดเวอร์ และเพื่อนๆก็จะบอกว่าโอ้ยยินดีด้วยยินดีด้วยเพื่อนจักรวาลเนาะหลังจากนั้นผ่านไป1 เดือน สตังค์ครูหายไป 1.5 ล้านครูสมมตินะสตังค์ครูหายไป 1.5 ล้าน หรือ ใครบางคนซื้ออะไรบางอย่างตอนนี้ มันไม่ใช่เวลาที่จะซื้อเนาะเราต้องเตรียมรับกับโลกใบใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องหยุดอะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาสูนึกออกไหม ทำเพื่ออะไรเพื่อหน้าเพื่อตาในสังคมไม่มีค่ะหลังจากนี้มึงอย่ามาหน้ามาตาในสังคมค่ะเอาตัวเองให้อยู่สุขสบายแล้วก็มีความสุขหยุดอะไรที่ฟุ้งเฟ้อไม่ว่าจะเป็นที่ครูบอกให้พวกเราจินตนาการถึงรถถึงบ้านจินตนาการได้นะลูกแต่ต้องดูแนตังในกระเป๋าเราตอนนี้ครูเอาความเป็นจริงมาบวกกับจินตนาการของเราเราจะอยู่อย่างไรที่โลกมันจะเปลี่ยนไปอ่ะหยุดฟุ้งเฟ้อเอาตัวเองเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดเป็นธรรมชาติมีอะไรบ้าง อยู่กับความเรียบง่าย ครูยังหยุดครูยังรู้สึกเลยว่าครูเพิ่งไปมาลดีฟมาเนาะปีนี้ครูอาจจะไม่ได้ไปเมืองนอกหรืออาจจะไปหลังจากที่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันอยู่มันสงบแล้วอะ หรืออาจจะแบบไม่รู้อะครูไม่รู้แต่ถ้ามีโอกาสครูก็จะไปแต่เที่ยวเมืองนอกทุก3 เดือนอย่างเงี้ยครูจะหยุดก่อนนะถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนึ่งฟุ้งเฟ้อสองก็คือเสี่ยงเราเริ่มรู้แล้วว่าสัญญาณมันมาละครูจะใช้ชีวิตเรียบง่ายสีมดส้มกิน <laughs> มดส้มจะมันเหลือแล้วแต่วันนี้ สีมดส้มกินไปซ่อนอีนิ้วอีว่ะคือชีวิตความเรียบง่ายของครูหมายความว่า ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติปลูกผักกินเองพวกเราต้องเริ่มแล้วนะ ทำอะไรได้เองบ้างปลูกผักกินเอง อยู่กับธรรมชาติหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป เข้าใจคำว่าโลกเปลี่ยนใหม่ไหมนอกจากเราจะปรับจิตวิญญาณแล้วปรับร่างกายของเราด้วย อาหารไม่ควรจะแปรรูปเข้าใจอาหารแปรรูปไหมคะมาม่าอย่ากินเยอะ มันแปรรูปจาก แป้งมาจากข้าวโพดจริงไหมถ้าเรากินข้าวโพดนี่คือไม่แปรรูปแต่เมื่อไหร่ที่มันแปรรูปกลายเป็นแป้งไส้กรอกมาจากอะไร เนื้อ แต่มันไม่ใช่เนื้อแล้วนะจริงไม่จริงมันกลายเป็นไส้กรอกเพราะมันไปแปรมันใส่ผงอะไรต่างๆนานาเข้าไปผงฟู สารถนอมอาหารอะไรวะอะไรอีกอะสารกันบูดเอยใดสารที่ทำให้มันฟูนุ่มสวยงามอะไรก็ตามที่แปรรูปอะพยายามงดเพราะว่าเราจะเข้าสู่โลกใหม่ละนะคะเราต้องปรับจิตวิญญาณเราเรียบร้อยแล้วปรับร่างกายของเราด้วยกินอาหารไม่แปรรูปดื่มน้ำเปล่าเยอะๆน้ำเปล่าคือน้ำที่ดีที่สุดลดน้ำตาลลงโอเคไหมคะหนูดีม ติดน้ำตาลอะไรพวกนี้กินน้ำตาลฉ่ำมากนะคะ น้ำตาลไม่ใช่ไม่ดีนะลูกกินได้แต่ว่าให้ลดลงอย่าไปกินมันแบบกินจนแทนน้ำเปล่าอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะคะใครที่กินน้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ยไม่ดีนะคะมันแปรรูปมาทั้งหมดนะคะอยู่กับธรรมชาติให้เยอะๆนะคะอะไรอีกลูก กินอาหารธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติพยายามอยู่ในที่ที่อากาศดีๆหายใจโล่งๆโปร่งๆสบายนะคะไม่ต้องแปลกใจลูกพี่นายไปห้องน้ำนางไปเกือบทุกไลฟ์จริงไหมจริง นางเป็นไรวะไส้นางรั่วเหรอ ไปแซวนางไหมนางเข้าไปกับห้องนางไปเถอะน้องพิมพ์อย่าซีลูกนะพี่แบบทุกที่เลย เดี๋ยวน้องพิมพ์จะกระโดดกัดคอพี่นายอะไรอย่างเงี้ย เขาเหมือนแบบเป็นผู้บังคับบัญชาพี่นายอยู่บน อย่างเงี้ย แซวกันเล่นนะลุงนะจุดนี้ อะไรอีกออกกำลังกายบ้างครูไม่ได้บอกให้ออกกำลังกายหนักมากเนี่ยไม่ใช่นะแต่ ให้รู้สึกแบบเราจะปรับตัวเข้าสู่โลกใหม่โลกใหม่มันเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยนนะอีจวงอาจจะป่วยตุยอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวมันจะมีโรคระบาดมาครูไม่ใช่หมอดูนะแต่ครูมีอะไรบางอย่างที่บอกครูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็คือปีหน้านะคะปีนี้เราสนุกสนานกับการเจออุทกภัยไปก่อนแต่เราอยู่ได้นะ ประเทศไทยเดี๋ยวมึงพวกเองมาฟังไลฟ์ครูแล้วบอกครูพี่ตุ้มทำให้หนูกลัวอย่ากลัวประเทศไทยเป็นประเทศที่คนทั่วโลกแม่งจะหนีมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาจะหนีมาอยู่นี่นะทำไมอ่ะประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ข้าวในน้ำมีปลาในนามีข้าวผลิตอาหารได้เองจริงปะ แล้วก็เราไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดจริงไหมเราไม่อยู่ข้างใครเราก็จะแบบมีพระสยามเทวาธิราช รู้จักไหมพระสยามเทวาธิราชที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยเราอยู่ มีพระแม่ธรณีเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีเกจิอาจารย์เป็นพระที่แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาจะคุ้มครองดูแลให้พวกเราอยู่แล้วก็ ปลอดภัยแต่ครูบอกแล้วนะว่าคนที่จะปลอดภัยต้องยกระดับจิตวิญญาณเท่านั้นอ่ะอีกข้อนึงก็คืออยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น แวะมาทักทายค่ะมาย้อนหลังได้ลูกโอ้หมดเวลาแล้วมาไวจังนะคะอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นก็คืออยู่กับต้นไม้ป่าไม้อย่าไปอยู่ตึกรามบ้านช่องอยู่แบบปูนอย่างเงี้ยเอาตัวเอง ไปชิลกับธรรมชาติบ้างถ้าบ้านใครนะคะไม่มีต้นไม้หาต้นไม้ไปปลูก นี่คือการปรับตัวเข้าโลกใหม่นะหาต้นไม้ไปปลูก ไม่เคยปลูกผักลองปลูกผักดูอยู่กับธรรมชาติอยู่กับดินเอามือไปคลุกดินคลุกหญ้าคนที่อยู่ในเมืองอยู่ในคอนโดอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยจับดินนะทุกคนเชื่อปะ เราจับดินไหม จับเท้าเราสัมผัสดินไหมลูก ครูชอบเอาเท้าครูไปสัมผัสดินก็คือไปเหยียบหญ้าเหยียบดินให้พลังงานของเราอะลงสู่ธาตุทั้งสี่อะให้เราปรับอยู่กับดินดินคือข้างล่างเนาะ มันจะดูดเอาพลังงานที่เราแบบ มีพลังงานของคอมพิวเตอร์ของอะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังงานเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรดีวะโซเชียลอะไรพวกนี้มันดูดเพราะว่าไม่งั้นอะ สังเกตไหมที่ครูบอกทุกคนว่าที่เราแตะตัวกันแล้วแบบ ไฟฟ้าสถิตอะเหมือนไฟช็อตอะเคยปะ เองไม่เคยเหยียบดินเองไม่เคยไปกอดต้นไม้ครูเนี่ยกอดน้องโชคดีประจำเลยต้นโชคดีหน้าบ้านครูเป็นต้นโชคดีแฝดสองต้นเนาะครูก็จะไปโอ๋เขากอดเขาขอพลังงานหน่อยนะจ้าส่งพลังงานถ่ายเทพลังงานซึ่งกันและกันไปเหยียบผืนดิน ไปอยู่กับธรรมชาติไปมองตาไปมองสีเขียวๆ จมูกอะไปสูดอากาศดีๆบ้างไปไหนวะในประเทศไทยตอนนี้สูดอากาศดีแทบจะไม่มีแล้วเนาะ ครูเลยหนีไปมาลดีฟไงวันนั้นแต่ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วนะเพราะว่าฝนตกเนาะเขาเอาฝุ่นเอาอะไรไปค่อนข้างดีเยอะมากนะคะดีขึ้นเยอะมากทำอะไรอีกดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายบ้างกินธรรมชาติกินของที่มาจากธรรมชาติและสำคัญที่สุดคือยกระดับจิตวิญญาณโดยการสวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิทุกวันขออย่างน้อยวันละ5 นาทีได้ไหม ครูพี่ตุ้มไม่มานั่งสมาธิเองก่อนนอน5 นาทีได้ปะ ได้ปะเนี่ย อันนี้ถามจริงนะได้ไหมพี่อุ๊ด เฮ้ยต้องนั่งนะเว้ยไม่ได้ขู่เพราะเองไม่ยกอะเองตกโลกเดี๋ยวเองจะตุยไปพร้อมกับโลกเก่านึกออกไหมแต่เมื่อไหร่ที่เรายกจิตยกระดับพลังงานโดยการจูนเข้าไปข้างในหรือจิตใต้สำนึกของเราอารมณ์ดีทุกวันได้ไหม มีความรู้สึกดีดีกับตัวเองทุกวันได้ไหมคิดบวกทุกวันได้ปะล่ะ ครูบอกก่อนนะนี่ครูไม่ได้พูดเล่นใครไม่ยอมคิดบวกค่ะเก็บเรียบค่ะ โลกสมมตินะโลกกลมๆของเราเขาจะผัดใช่ไหมคะเรายกระดับงานฟุบเรารอด ถ้าคนที่ไม่ยกอยู่ทำไมลูก อะไรเกิดขึ้นละบ่ะโรคระบาดอุทกภัย วาตภัย อุบัติภัย อะไรภัยอีกวะ เนี่ยสารพัดภัย กวาดค่ะ ต้อนค่ะ กวาดค่ะ ต้อนค่ะ แต่คนที่จะอยู่รอดปลอดภัยคือคนที่ยกระดับจิตวิญญาณของพวกเราเองนะ ของตัวเราเองนะ ให้จูนกับจักรวาลหรือความมั่งคั่งเหลือเฟือของโลกใบใหม่หรือ New Earth ค่ะ อยากอยู่ต่อไหมคะ อยู่ต่อแบบมั่งคั่งไหมคะ เดี๋ยวครูขอเลทนิดนึงนะคะ ครูจะให้พวกเราโปรแกรมจิต พร้อมนะ พูดตามครูนะคะ ฉันยินดีต้อนรับ
ฉันยินดีต้อนรับ
โลกใบใหม่
โลกใบใหม่
โลกแห่งความมั่งคั่ง
โลกแห่งความมั่งคั่ง
โลกแห่งความดีงาม
โลกแห่งความดีงาม
โลกแห่งความสุข
โลกแห่งความสุข
โลกแห่งความเบา
โลกแห่งความเบา
โลกแห่งความรู้สึกปลอดภัย
โลกแห่งความรู้สึกปลอดภัย
โลกแห่งความรู้สึกรัก
โลกแห่งความรู้สึกรัก
โลกแห่งความรู้สึกศรัทธา
โลกแห่งความรู้สึกศรัทธา
โลกแห่งการให้
โลกแห่งการให้
โลกแห่งความเมตตา
โลกแห่งความเมตตา
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันพร้อมแล้ว
ฉันพร้อมแล้ว
ขนลุกไหม อันนี้ต้องอู้ตัวกันได้ครูรู้สึกขนลุกว่ะ ที่จะปรับพลังงานของตัวฉันเอง
ที่จะปรับพลังงานของตัวฉันเอง
เข้าสู่โลกใหม่
เข้าสู่โลกใหม่
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันพร้อมแล้ว
ฉันพร้อมแล้ว
ที่จะมีความสุข
ที่จะมีความสุข
กับโลกใบใหม่
กับโลกใบใหม่
โลกแห่งความรัก
โลกแห่งความรัก
โลกแห่งความเมตตา
โลกแห่งความเมตตา
โลกแห่งความอบอุ่น
โลกแห่งความอบอุ่น
โลกแห่งความปลอดภัย
โลกแห่งความปลอดภัย
ฉันได้ยกระดับพลังงาน
ฉันได้ยกระดับพลังงาน
ของตัวฉันเอง
ของตัวฉันเอง
ให้สอดคล้องกับโลกใบใหม่
ให้สอดคล้องกับโลกใบใหม่
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ฉันจะฝึกฝน
ฉันจะฝึกฝน
ยกระดับพลังงานในตัวฉันเอง
ยกระดับพลังงานในตัวฉันเอง
เข้าสู่โลกใบใหม่
เข้าสู่โลกใบใหม่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
โลกใบใหม่ของฉัน
โลกใบใหม่ของฉัน
ที่เต็มไปด้วยความรัก
ที่เต็มไปด้วยความรัก
ความเมตตา
ความเมตตา
ความห่วงใย
ความห่วงใย
ความเอื้ออาทร
ความเอื้ออาทร
ที่เต็มไปด้วยความศรัทธา
ที่เต็มไปด้วยความศรัทธา
ความอบอุ่น
ความอบอุ่น
ความมั่นคง
ความมั่นคง
โลกใบใหม่ของฉัน
โลกใบใหม่ของฉัน
โลกใบใหม่ที่ฉันรัก
โลกใบใหม่ที่ฉันรัก
ฉันพร้อมแล้ว
ฉันพร้อมแล้ว
ที่จะก้าวสู่โลกใบใหม่
ที่จะก้าวสู่โลกใบใหม่
อย่างเต็มภาคภูมิ
อย่างเต็มภาคภูมิ
ฉันจะนำความกลัวออกจากหัวใจของฉัน
ฉันจะนำความกลัวออกจากหัวใจของฉัน
ฉันจะนำความกังวลออกจากจิตวิญญาณของฉัน
ฉันจะนำความกังวลออกจากจิตวิญญาณของฉัน
ต่อจากนี้เป็นต้นไป
ต่อจากนี้เป็นต้นไป
ฉันและโลกใบใหม่
ฉันและโลกใบใหม่
จะโอบกอดซึ่งกันและกัน
จะโอบกอดซึ่งกันและกัน
ครูอยากให้พวกเราหลับตาสักแป๊บหนึ่งค่ะนึกถึงโลกของเราที่เป็นโลกสีฟ้าของเรานะ เขาได้ยกระดับพลังงานค่ะเขาได้สลัดเอา คลื่นพลังงานไม่ดีต่างๆนานาออกไปค่ะตอนนี้โลกของเรามองเห็นเขากำลังลอกคราบนะคะแผ่นดินแยกแตกเขาลอกคราบเขาสลัดเอาสิ่งไม่ดีแต่พวกเราทุกคนได้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเราเองนะพร้อมที่จะอยู่ในโลกใบใหม่หนูเห็นเขาผลัดเซลล์ไหมทุกคนจินตนาการเห็นโลกของเรากำลังผลัดเซลล์นะลูกนะและทุกคนที่อยู่ต่อหน้าครูพี่ตุ้มตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าที่โรงงานน้อยหรือในเพจครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกคนได้ผลัดเซลล์นะคะผลัดเซลล์ลอกคราบสิ่งไม่ดีต่างๆนานาและพร้อมค่ะเกิดใหม่ในร่างเดิมเข้าสู่โลกใบใหม่ค่ะมองเห็นตัวเองค่ะนั่งสมาธินั่งขัดสมาธินะอยู่ในโลกที่ผลัดเซลล์นะคะโลกที่มั่งคั่งเหลือเฟือโลกแห่งความสุขโลกแห่งความดีโลกแห่งความรัก และเห็นตัวเองมีรอยยิ้ม มั่นคงและปลอดภัยอยู่บนโลกใบใหม่นี้ค่ะ กราบขอบคุณโลกของเราเอามือขวาทาบที่หน้าอกด้านซ้ายนะกราบขอบคุณโลกใบใหม่ของเรา3ครั้งนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ รู้สึกดีขึ้นไหม โอเคเดี๋ยวเราเตรียมสวดมนต์กันเนาะพวกเรารู้ดีว่าสิ่งที่ครูพูดมันเป็นจริงเสมอเพราะว่าครูเป็นผู้มาก่อนการนี้ครูพูดเล่นนะลูกครูไม่มีพลังวิเศษอะไรทั้งนั้นอะแต่ว่าครูรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเราเลยต้องเตรียมตัวเนาะเตรียมตัวเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจให้พร้อมกับการ เปลี่ยนโลกนะเราจะได้อยู่ในโลกใบใหม่กันอย่างมีความสุขต่อไปนะมาเตรียมตัวสวดมนต์นั่งสมาธิกันค่ะ